สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ หลังจากจบศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแมตช์ที่ 5 เนี่ย ก็ไม่ได้มาเจอท่านผู้ชมเลยนะครับ การแข่งขันของทีมเราก็สิ้นสุดไปเมื่อสุดสัปดาห์นะ เจอกับเอเวอร์ตัน เสร็จแล้วมาเมื่อคืนนะครับ เป็นศึกคาราบาวคัพนะ รอบ 3 เปิดบ้านเจอกับ ลิเวอร์พูลสาขา 2 เซาท์แฮมป์ตัน แต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดแล้วนะครับ ตกไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพ เพราะฉะนั้นก็มาเยือนในสถานะทีมที่เป็นรอง สุดกูนะเพราะฉะนั้น ในใจลึกๆนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย ไม่เคยมีเกมไหนง่ายเลย ก็หวังว่าเกมนี้แหละ น่าจะเป็นเกมที่ทำให้แฟนๆ คนดูอย่างเราๆเนี่ย มีความสบายอกสบายใจ มีความ หรรษา มีความบันเทิงในการที่จะเชียร์ทีมรักนะในการถล่มคู่ต่อสู้แล้วก็เอาชนะเนี่ย ใจก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความประหวั่นพรั่นพรึงนะว่าจะซ้ำรอยเดิมนะครับ ทุกเกมสำหรับลิเวอร์พูลตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มาไม่มีเกมง่าย นะครับสาเหตุอาจจะมาจากผู้เล่นใหม่นะ เขาเรียกว่าเกือบยกชุดนะมีแกนหลักของทีมแค่ฟานไดโกนาเต้อย่างเงี้ยนะครับ แผงกองกลางกับโซบอสไลกาเฟนแบกเคอร์ติสโจนแมกลิสเตอร์เนี่ยคอยค้ำนะฮะแต่หลายหลายหลายในหลายแดนเขาก็เปลี่ยนผู้เล่นไปอย่างฟอร์เรนเวสก็มาเล่นนะฮะไปในแนวรุกนะครับฟิมปงแบ็คขวาเคอร์เคสแบ็คซ้ายเนี่ย นะครับมันก็เลยทำให้ต้องปรับจูนยิ่งได้ตัวกองหน้ามา2คนแบบ เขาเรียกเป็นแบบ กองหน้าชื่อกระชอนทั้งคู่เลยนะเอกิติเก้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยมันก็เลยทำให้มัน ต้องกวน เขาเรียกว่าถ้าเป็นขนมก็ต้องกวนส่วนผสมให้มันเข้ากัน นะตัดนี่เติมนั่นนิดเติมนี่หน่อยนะฮะให้มันอร่อยกลมกล่อมก็ยังต้องใช้เวลาในการหาสูตรนะว่าจะปรุงจะแต่งกันยังไงมันก็เลยทำให้ เกมเนี่ยมันไม่ค่อย คือมันเห็นนะมันเห็นถึง mentality มันเห็นถึง เขาเรียกอะไรอะ ความเป็นทีมที่เป็นแชมป์อะที่เล่นเพื่อชัยชนะแต่ว่ามันยัง ขาดอะไรนิดอะไรหน่อยนะความต่อเนื่องความไหลลื่นความเข้าอกเข้าใจมันก็เลย ดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาชนะมาได้ด้วยเขาเรียกว่าราศีแชมป์นะเอาชนะมาด้วย ความมีประสบการณ์ความเก๋าเกมนะแล้วก็แบบ เคยลุ้นแชมป์อ่ะคนเคยเป็นแชมป์คนเคยลุ้นแชมป์ก็รู้ว่าต้องเล่นยังไงเพื่อให้ได้ชัยชนะ นะครับโอ้โห นะครับ เกมเมื่อคืนนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดนะเอาย้อนไปนิดนึงนะย้อนไปไล่ ศึกพรีเมียร์ลีกนิดนึงปกติก็อยากจะทำว่า มันเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ปุ๊บเตะครบทุกลูกก็จะมาพูดถึงแต่นี้ไม่มีเวลาไม่ได้ทำงั้นขอมาพูดถึงแบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนจะไปไล่ถึงประเด็นในศึกคาราบาวคัพเมื่อคืนเอาคู่สำคัญสำคัญกับศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเมื่อสุดสัปดาห์แล้วกันนะครับ เอาคู่นี้ก่อนเลยนะครับ คู่อริเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับแมนยูเปิดบ้านเจอเชลซีนะครับ โอ้โหก่อนเกมนี่เชลซีคือเป็นต่อเยอะมากฟอร์มนะด้วยฟอร์มด้วยตัวผู้เล่นนะครับแต่พอลงไปเล่นจริงๆเนี่ยเจอสภาพอากาศที่ฝนตกหนักๆเนี่ยแล้วก็ เกิดคอนเทนต์เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็คือซานเชสนะผู้รักษาประตูนะไป เอาใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนะครับจึงทำให้ตัวเสียเปรียบและแถมมันโดนยิงนำด้วย นะครับ ยิงนำไป2ประตูในครึ่งแรกนะครับโอ้โห เขาเรียกว่ามันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับจากก่อนเกมที่แมนยูเนี่ยเป็นรองตอนนี้เป็นต่อเลยนะครับก็ถือว่าวันนั้นแมนยูเล่นได้ดี ดีดี ดีมากเลยนะครับที่ดูอยู่เนี่ยการต่อชิ่งไวการจ่ายบอลค่อนข้างแม่น control เกมได้นะในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ว่ามันไปสะดุดนิดนึงตรงที่ คาเซมิโร่ กลัวว่า ไม่เกิดความยุติธรรมหรือไงนะฮะเป็นผู้รักความยุติธรรมหรือไงนะดันไปเอาใบเหลืองที่2โดนใบแดงไล่ออกเหมือนกันก่อนหมดครึ่งแรกนะครับนะครับตัวก็เลยเท่ากันนะครับ พอลงมาเล่นครึ่งหลังปุ๊บนะฮะมันก็เลยทำให้เนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแมนยูจะได้เปรียบแค่ตรงประตูที่นำอยู่ 2-0 นะครับแต่เชลซีเขาก็ค่อยๆบุกค่อยๆนวดค่อยทำรูปเกมจนมาตีเสมอได้เป็น2ตีไข่แตกได้เป็น2-1แต่ก็ไล่ไม่ทันแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นหลังเกมนะมันก็ เซมิโลก็เรื่องนึงใบแดงของซานเชสก็เรื่องนึงนะมันเกิดขึ้นในสนามแต่สิ่งที่เกิดนอกสนามคือเอนโซ มาเรสกานะครับ เขา ไม่รู้ว่าติดแตก คิดมากไป หรือว่า กังวลใจมากไป นะครับคือคิดมากไปในการเปลี่ยนตัวคือเปลี่ยนตัวเอาตัวรุกออกหมดเลยตอนโรเบิร์ตซานเชสโดนใบแดงตั้งแต่5นาทีแรกนะครับเปลี่ยนเอสเตลวาวออกไม่พอเอาประตูสำรองมาก็โอเคหลังจากนั้นไปเปลี่ยนเนโต้ออกด้วยนะครับเนโต้ออกเอาเซนเตอร์มายืนเป็น5ตัวไม่พอโคพาเมอร์มีอาการเจ็บต้องเปลี่ยนออกเอามิดฟิลด์ตัวรับ มาแทนไม่มีตัวรุกอยู่เลยมีเจ้าเปโดยืนอยู่ค้ำหน้าคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าเปโดไม่ใช่สายพิงสายพักนะครับแล้วก็ไปด้วยตัวเองได้นะครับเป็นสายคล่องแคล่วเชื่อมประสานงาน แล้วก็จบสกอร์ด้วยความคมก็เลยไม่มีผู้ช่วย พอกลายเป็นว่าพอตัวมันเท่ากัน10 ตัวแล้วก็มีโอกาสทำเกมบุกมันก็เลยขาดมิติในเกมรุกนะอุตส่าห์ไปเอาเสมอเอาไปยิงตีไข่แตกได้จากเขาเรียกว่าลูกเปิดเนาะลูกเปิดและลูกคอสหรือลูกฟรีคิกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันในการทำเกมรุกมันไม่มีตัวทำเกมรุกตัวเร็วๆตัวที่ เข้าใจว่าจะรุกและทำประตูยังไงมันก็เลยเสียโอกาสตรงนั้นไป นะครับที่เผื่ออาจจะกลับมาได้คะแนนก็ได้หรือไม่แน่มีตัวรุกดีๆพลิกชนะ 3-2 ก็ได้นะครับก็ เป็นประเด็นนะให้ถูกโจมตีนะก็ คิดมากไป นะ ถึงขนาดมีแฟนๆอยากให้ปลดเลยผมว่าก็ใจเย็นๆนะก็ดูดูกันไปเชลซีมาดีนะครับปีนี้แต่ว่า อาจจะพอก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ยมองว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันในการที่จะมาเบียดลุ้นแชมป์แต่พอ เล่นไปสักพักเนี่ยมันเกิด ผมว่ามันเกิด <laughs> เอาภาษาชาวบ้านเกิดการประสาทแดกไงของ ตัวโค้ชแล้วก็ตัวผู้เล่นว่าเอ๊ะ มันคิดมากไปหรือเปล่าเพียงแต่น่าจะจัดตัวแบบตามธรรมชาติแล้วก็ เล่นตามธรรมชาติของตัวผู้เล่นที่เป็นเกมรุกเยอะๆมีฝีเท้ามีนักเตะเด็กๆพละกำลังดีฝีเท้าจัดจ้านแล้วก็สู้ไม่ถอยพวกนี้ ต้องให้เขาเล่นตามธรรมชาตินะบุกก็บุกนะครับรับก็รับตามธรรมชาติของตัวผู้เล่นที่เป็นเกมบุกนะไม่ใช่ไปโผล่ไปแพ็คไปเปลี่ยนรูปเกมของตัวเองเป็นไปกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูแล้วน่าจะเป๋นะเชลซีไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์กลับมาในการลุ้น แชมป์ได้หรือเปล่าส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ไม่รู้ว่ามาถูกทางไหมฮะแต่อยากให้จำความรู้สึกในการเล่นเกมนี้ไว้แล้วก็เกมถัดๆไปก็ต้อง เล่นให้มันสม่ำเสมออย่างเงี้ยและอโมริมนั้นอย่าไปคิดมากจัดตัวตามหน้าเสื่อไปครับแล้วก็ ให้ผู้เล่นนะมีเขาเรียกมีอิสระในการเล่นในการทำเกมรุกไม่ต้องไปตีกรอบเยอะไปนะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับอ่ะอีกคู่หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออาร์เซนอลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้ก็ของแปลกเหมือนกัน ของแปลกคือ นะครับแมนซิตี้อุตส่าห์ได้ขึ้นนำก่อนนะจากลูกสวนกลับนะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับทิจานี่ไรเดอร์นะประสานงานกัน นะครับฮาลันเข้าไปยิงนำ 1-0 นะครับแต่หลังจากนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ คือโอเค ในการทำงานของเป๊ปเนี่ยเขาจะยืดหยุ่น นะตามสถานการณ์หน้างานว่าควรจะปรับเปลี่ยนระบบการเล่นไหมจะ เล่นเป็นสวนกลับหรือจะเล่นแบบครองบอลหรือจะเล่นแบบโจมตีด้วยลูกยาวด้วยลูก คอสข้ามหัวกองกลางนะไปเล่นหลังลายไปเล่นพื้นที่ว่าง half space อะไรก็ว่าไปแต่ว่าแบบลับแบบรถบัสเนี่ยเรือบัสสีฟ้าเนี่ยไม่เคยเห็นแมตช์นี้จึง เป็นบุญตานะที่ได้เห็นเป๊ป แบบ เอ๊ะมันเขาเรียกว่ายืดหยุ่นมากไปไหม นำปุ๊บตีหัวเข้าบ้านเลยนะครับตั้งกำแพง2ชั้น3ชั้นเลยนะครับเพื่อ เอาชัวร์เอ๊ะเนี่ยคุณไปเขาเรียกไม่รู้นะ ไปติดมาเลสกามาหรือว่ามาเลสกา ติดความคิดแบบคุณเนี่ยนะครับจึงแบบเน้นรับตั้งแต่ คือแบบยิงน้ำปุ๊บเน้นรับเลยนะครับแล้วก็รอที่ให้อาร์เซนอลบุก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 แล้วค่อยสวนกลับอาร์เซนอลก็บุก บุกก็ไม่เข้าจริงๆก็รับดีจริงๆนะครับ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 จนต้องเปลี่ยนตัวอาร์เตต้าเอามาตินาลี่นะครับเอเซ่ลงมาเนี่ยเกมลุกมันเลย ดูมีอะไรวูบวาบมากขึ้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันคือเอเซ่เปิดยาวกลางสนามให้มาติเนลลี่ในวิ่งตัดเข้ามากลางแล้วก็จับบอลได้แล้วก็ดีดตัวข้ามดอนนารุม่าเข้าไปนะครับเสมอกัน1-1คือต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้เป็นอะไรที่ นานๆจะได้เห็นเป๊ปอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างก็คือดูดอนนารุม่าก็โอ้โห เหนียวจริงๆนะฮะถ้าเรื่องเซฟเนี่ยเรื่องปิดมุมเรื่อง อย่างลูกเตะมุมที่เป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลนะการเล่นลูกนิ่งเนี่ยทำอะไรแกไม่ได้เลยแกเหมือนแกเดินออกมาปัดแบบฟาล่ะปกติจะมีผู้เล่นอาร์เซนอลนะคอยขวางคนหนึ่งหน้าปากประตูคอยกันผู้เล่นคนนู้นคนนี้นะแพ็กกันหน้าประตูเต็มไปหมดออกมายากแต่ดอนนารุม่าแบบเหมือนแหวกสวนดอกไม้ออกมานะครับเพื่อจะเด็ดดอกไม้เนี่ยง่ายมากออกมาปุ๊บชกทิ้งออกมาปุ๊บปัดข้ามคานกระโดดรับอะไรก็แล้วแต่ เหมือนง่ายเลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าสเต็ปของผู้รักษาประตูระดับโลกจริงๆนะครับก็ นะก็เสมอกันไป คืออย่างเงี้ยเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะว่าเกิดมีผลแพ้ชนะเนี่ยจะทำให้ทีมที่ตามมาเนี่ยทีมดังทีมตัวเก่งทั้งสองคนเนี่ยสองทีมเนี่ยเข้ามาใกล้ลิเวอร์พูลมากขึ้นนะแมนซิตี้ก็จะห่างหน่อยถ้าชนะแต่อาร์เซนอลก็จะเหลือ2แต้มเหมือนเดิมนะครับก็ กลายเป็นผลดีทำให้อาร์เซนอลห่างเราถึง 5 แต้ม แมนซิตี้ก็ยังตามอยู่ห่างๆนะก็โอเคนี่คือเป็นสั้นๆนะมาพูดถึงเกมที่มันผ่านไปนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องใหม่นะพูดถึงน้องใหม่หน่อยน้องใหม่นี่ก็ถือว่าร้ายบริสุทธิ์นะเบอร์ลี่เสมอกับฟอเรสต์ได้แล้วก็ลีดยูไนเต็ดนี่ก็ เอาชนะวูฟได้นะ คาบ้านนะวูฟอะรู้สึกว่าปีนี้กลายเป็นตัวเต็งตกชั้นแล้วนะวูฟแล้วก็ไอ้น้องใหม่ที่มันขึ้นมาเนี่ยไม่แน่นะมันอาจจะรอดทั้ง3ทีมก็ได้นะ นะครับก็ เป็นคู่เป็นพรีวิวนะสั้นๆกับเกมที่ผ่านมานะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มาพูดถึงเมื่อคืนนี้นะครับเกมคาราบาวคัพลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็เรียกว่า จัดหนักจัดเต็มไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์กับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะโหดกับเอเวอร์ตันแบบถึงลูกถึงขน ไม่ใช่ถึงลูกถึงคน ถึงลูกถึงคนนะครับถึงแข้งถึงขาเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่มีใบแดงนะไม่มีการเล่นนอกกติกาอะไรกันมากนะครับก็เล่นหนักกันในเกมนะครับแต่ใช้พละกำลังงานกันสูงทีเดียวนะครับในการเล่นเพราะฉะนั้นแมตช์นี้อาร์เนอร์เปลี่ยนตัวทั้งหมดได้เห็นตัวผู้เล่นใหม่ๆลงเล่นอย่าง เลโอนี่นะครับคู่กับโจโกเมสเลยนะครับแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาก็ ฟิมโปลงนะครับกองกลางก็เอนโดไปเลยเคอร์ติสโจนเทเนโอนี่อย่างเงี้ยครับกองหน้าใช้อีซักเลยนะครับใช้อีซักเลยแล้วก็ขวาก็ใครล่ะ ขวาเป็นเคียซ่านะครับซ้ายก็เป็นลีโอนะเจ้าหนูลีโอนะครับก็ตามสภาพแล้วฮะผู้เล่นตัวสำรองที่อาจจะไม่ได้ซ้อมหรือไม่มีแมตช์ฟิตเนสกันก็ลงมาเล่นก็เล่นกับเอเวอร์ตันได้เขาเรียกว่าเหนือกว่านิดๆนะแต่ก็มีผัดกันบุกผัดกันรับนะครับ แต่ก็มาได้ความเขาเรียกว่าความขยันนะความ เขาเรียกว่า มาถูกที่ถูกทางฟอร์มที่มันมาแบบถูกที่ถูกทางคือเฟเดริโกเคียซ่านะครับ เปิดแอสซิสต์นะให้อีซักยิงนะไม่พอครึ่งหลังเปิดให้เอกิติเก้ยิงอีกนะครับในการเล่นหลายบทบาทเลยทั้ง ตัวรุกทางขวา มาเล่นเป็นกองหน้าก็มีเป็นตัวต่ำเป็นเบอร์10ก็มีเสร็จแล้วไปเล่นเป็นปีกซ้ายอีก นะครับก็สามารถได้2แอสซิสต์เลยนะสำหรับเคียซ่าแล้วก็มีบทบาทอย่างมากนะครับในการที่จะ ทำเกมพักบอลเชื่อมบอลนะกับเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยถือว่าดูดีมีอนาคตแล้วก็พลังงานเนี่ยล้นเหลือเลยนะวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยวิ่ง pressing เนี่ยรู้สึกว่าเคียซ่าเริ่มฟิตเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มเข้าใจระบบของอาร์เนอร์มากขึ้นแล้วนะครับ ก็ เสียดายไม่มีชื่อในเกมแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่เป็นไรนะครับขออย่างเงี้ยมีบอลถ้วยเนี่ยให้เล่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นความเฉิดฉายของแกถ้าสามารถที่จะ สร้างฟอร์มให้มันดีมีมาตรฐานนะครับก็ไม่แน่นะ อาจจะมาเบียดกักโปก็ได้เบียดเจ้าหนูลีโอก็ออกไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้แนวรุกทางฝั่งซ้ายจะขาดทางขวานี่ต้องให้ซาร่าสัมปทานไปแต่ถ้าซาร่าไม่อยู่ก็ไม่แน่เคียซ่าจะแทนก็ได้นะครับส่วนการยิงประตูอีซักนะยิงได้แล้วนะครับเพิ่ง มาซ้อมกับทีมสัปดาห์ที่แล้วนะเล่นกับเอเวอร์ตันไปนะครับไม่เต็มเวลา นะครับแล้วก็มาแบบนี้ก็ได้เล่นอีกประมาณ45นาทียิงได้แล้วนะครับโดยการเปิดของเฟเดริโก เคียซ่านี่แหละกำลังพละกำลังแท็กติกนะการปรับจูนเข้ากับเพื่อนค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับก็ อย่าเพิ่งไปเร่งอย่าไปรัดเขานะฮะแต่รู้สึกมีส่วนร่วมกับเกมเยอะนี่ขนาดไม่ฟิตนะรู้สึกจังหวะการจบสกอร์การเข้าไป ในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้นะจังหวะพักบอลพิงบอลหมุนบอลเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ก็ต้องยังดูว่ายังฟิตไม่ค่อยถึงนะครับส่วนอีกคนนี่ไปพูดถึงไม่ได้ พี่เอกกี้อ่ะแล้วแต่ท่านจะเรียกนะว่าชื่อเล่นเขาชื่ออะไรนะพี่เอกเนี่ย เป็นพระเอกมาหลายๆแมตช์นะครับ เล่นมา5เกม เกมนี้เป็นเกมที่6แล้วมั้ง ยิงไปเท่าไหร่5ประตู ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของพี่เอกเลยนะครับย้ายลีกใหม่ กับผู้เล่นอายุน้อยนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรนาน มีหน้าที่ในการยิงก็ยิงอย่างเดียว นะครับไปอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับสเต็ปการยิงก็ใจเย็นเฉียบคม นะใครจะบอกว่าลูกที่แกยิงเนี่ยเป็นลูกง่ายๆเฟเดริโก เคซ่าผ่านมาแล้วก็กระแปงง่ายแต่ต้องนึกว่า แกต้องอ่านเกมอยู่ตลอดนะครับลูกนั้น โดยวางยาวโดยโรเบอร์สันตัวกองหน้าเนี่ยต้องพร้อมนะครับที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ไปในถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาอ่านเกมอยู่ นะครับก็สามารถที่จะแป tap in ง่ายๆเลยเพราะว่า เขาอกเข้าใจว่าเคียซ่าจะทำอะไรต่อนะครับแล้วก็เคียซ่าอย่างลูกนี้เองก็เขาเรียกว่าจับบอลแบบระดับ world class จับปุ๊บ แต่อีกทีมจะยิงขวาก็ได้แต่แกเปิดให้เอกิติเก้ยิงนะครับลูกนี้ยิงเข้าไปเป็นประตูที่ ชนะท้ายเกมอีกแล้ว นะครับนาทีที่80กว่าๆนะเสมอกันอยู่ 1-1 แล้วก็มายิงท้ายเกมอีกแล้วแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่เอกิติเก้เนี่ยได้ใบเหลืองแบบไม่น่าได้มาก่อนแล้วนะครับในการ เขวี้ยงบอลทิ้งจากการไม่พอใจที่ลงมาแล้วผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์ให้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายลูกนี้ยิงเข้าไปเนี่ยแกทำไม คือไม่รู้ในใจคิดอะไรอยู่ลืมจริงหรือเปล่าว่าคุณได้ใบเหลืองมาแล้วนะไปถอดเสื้อแล้วไปชี้หมายเลขตัวเองโชว์เสื้อนะครับคือ อ่านใจแกไม่ออกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าพอทำไปเสร็จก็น่าจ่อยเลยนะ ผู้ตัดสินก็ควักใบเหลืองแล้วก็แดงไล่ออก นะครับโอ้โห ดีนะที่เดชะบุญเวลาที่เหลือลิเวอร์พูล สามารถประคองเกมนะครับจบไปด้วย การชนะ2-1นี่ถ้าเกิดเสมอขึ้นมาแล้วไปยิงลูกโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดแพ้ขึ้นมานะ โอ้โห เป็นแพะรับบาปแน่นอนนะครับพี่เอก เพราะฉะนั้นเนี่ย โดนอาร์เนอร์เนี่ยอัดไปเต็มกระพุ้งแก้มเลยนะครับโดนเนี่ยแบบหูชาโดยผ่านสื่อนะครับอาร์เนอร์บอกเป็นการกระทำเป็นการตัดสินใจที่ โง่มากไร้สาระสิ้นดีนะครับถ้าคุณ แข่งแชมเปี้ยนลีกนัดชิงแล้วนาทีที่87คุณเลี้ยงหลบ3แล้วไปยิงได้เงี้ยคุณจะดีใจสุดเหวี่ยงงั้นนะมันพอเข้าใจได้แต่นี้มันเป็นเกมที่ คุณได้รับลูกผ่านจากสวยๆงามๆคุณไม่ต้องทำอะไรแค่แปเนี่ยเอาเท้าไปโดนแล้วก็เข้าไปเนี่ย อาร์เนอร์บอกสิ่งที่คุณควรทำมันไม่ใช่ไปดีใจกับคนอื่นนะควรจะหันมาขอบคุณและดีใจกับเฟเดริโกเคียซ่าที่ทุกอย่างที่เขาทำให้มันง่ายเหลือเกิน นะครับโอ้โหบ่นหูชานะฮะเอกิติเก้จึงต้องออกมาขอโทษขอโพยแฟนผ่านโซเชียลของตัวเองนะครับว่ามันเขาอธิบายว่ามันมีอารมณ์ร่วมมากไปหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ดีใจมากที่แบบ ยิงต่อหน้าเดอะค็อปแล้วก็เป็นลูกที่ตัดสินชัยชนะด้วยนะฮะในช่วงนาทีจะจบเกมแล้วอะนะครับเขาก็เลย ระงับจิตระงับใจไม่อยู่ทำเป็นแกล้งลืมหรือเปล่านะครับก็อยากจะแสดงความดีใจเห็นละตอนถอดเสื้อแบบเอาแล้วถอดมาครึ่งตัวหมดแล้วจะใส่คืนก็ไม่ได้แล้วแต่รู้ว่า น่าจะโดนใบเหลืองแดงแน่นอนสุดท้ายก็คือก็ต้องเอาไปให้สุดอะไปโชว์ เบอร์ตัวเองที่อยู่ข้างหลังนะว่าเป็นคนยิง นะครับก็หวังว่าอันนี้เนี่ย จะไม่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดเนี่ยมันมีผลเสียคือ1ถ้าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดกลับมาเสมอแล้วแพ้นะเป็นแพ้รับบาปและแมตช์ต่อไปโดนแบนเนี่ย อิซักก็ยังไม่ได้ฟิตเต็มที่นะและเกิด เอกิติเก้ไม่ได้ลงนัดเจอต่อไปก็เจอคริสตัลพาเลซไปเยือนด้วย มันเกิดผลเสมอหรือแพ้ขึ้นมานะครับโดยที่แบบขาดกองหน้าหรือกองหน้ายิงไม่ได้เนี่ย มันจะ เพิ่มความกดดันแล้วก็เป็นแรง มีเสียงด่ากลับมาที่เอกิติเก้ว่ามึงไม่น่าเลยโดนแบนเนี่ยกำลังฟอร์มดีๆฟอร์มฮอตๆเนี่ยทำไมไม่สานต่อฟอร์มนะ นะครับอันนี้เป็นเรื่องแย่ที่เกิดขึ้นนะในแมตช์นี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเลโอนี่นะเลโอนี่ปราการหลัง ทีมชาติอิตาลีวัย 18 ปี ลงมาเล่นได้ดีมากนิ่งเกินวัยนะครับเหมือนเป็นเสาหลัก ของเกมรับมากกว่าโจโกเมสอีกช่วย support โจโกเมสในหลายๆจังหวะแต่ว่ามาดวงแตกนะเจ็บนะแล้วก็บอกมีข่าวว่าเจ็บ ACL เอ็นไขว้หน้าเข่าไม่รู้มันขาดมันฉีกเยอะหรือเปล่า ถ้ามันขาดมันฉีกต้องผ่าตัดเผลอๆอาจจะพักทั้งฤดูกาลก็ได้คือเห็นฟอร์มแล้วน่าเสียดายว่าตอนนี้มีแมตช์ที่จะให้ลงอย่างเกมคาราบาวคัพเกม FA คัพเนี่ยถ้าฟอร์มดีอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็ ค่อยๆดูฟอร์มพัฒนาฟอร์มปุ๊บไม่แน่นะฮะฟอร์มแข็งแกร่งขึ้นมาเล่นดีขึ้นมาอาจจะมาเบียดโกนาเต้หรือบางครั้งถ้าฟานไดเจ็บอาจมายืนแทนฟานไดก็ได้โอ้โหเสียดายครับแต่ไม่เป็นไรไปน้องเขายังอายุน้อยนะถ้าเจ็บจริงก็พักให้หายแล้วค่อยมาเรียกฟิตเรียกฟอร์มกันใหม่ไม่เป็นไรนะครับอยู่ลิเวอร์พูลคือแค่เห็นแมตช์เดียวก็มีทรงละเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยมาตามกันว่าเจ็บหนักแค่ไหนสำหรับเลโอนี่นะครับแล้วก็ แมตช์ถัดไปลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซไปเยือนเสร็จแล้วไปเยือนกาลาตาสลายใน เฟเนบาเช่มั้งเฟเนบาเช่หรือ กาลาตาสลายไปตุรกีอ่ะนะครับนรกของทีมเยือนนะครับไปเยือนเหมือนกันแชมเปี้ยนลีกและกลับมาเจอกับเชลซีโอ้โห ช่วงนี้นี่งานหนักงานใหญ่เลยนะครับแล้วก็ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีก2เกมนะ2เกมอาจจะไม่ยากมากผมจำไม่ได้ว่าเจอวิลล่าหรือเจอ ใครเนี่ยไม่ยากมากเสร็จแล้วพักเกมทีมชาติกลับมาเป็นศึกแดงเดือด วันแดงเดือดที่แอนฟิลด์เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันที่19มั้งตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหคิวเตะ หนักหน่วง พลาดเกมไหนไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ยิ่งคุณเป็นทีมนำเป็นแชมป์เก่า ทุกทีมหวังล้มคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่เจ็บก็พักแล้วเจ็บก็มาแล้วไอ้ที่กำลังเรียกฟอร์มเนี่ยช่วยพัฒนาฟอร์มกันด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าเนี่ยพอไปถึงตอนนั้นน่ะตัวเรายังมีแรงมีกำลังแล้วก็ยังอยู่ครบไม่เจ็บกันเยอะนะครับเพราะว่าสำคัญจริงๆเจอเชลซีเกิดพลาดเสมอเปิดแพ้เป๋ขึ้นมาแล้วไปเจอแมนยูอีกเกิดเสมอเกิดแพ้ขึ้นมาโอ้โหตอนนี้เป๋มีสิทธิ์เป๋ได้นะออกนอกทางเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันยาวๆนะสำหรับฤดูกาลนี้แต่ด้วยฟอร์มอย่างนี้ตัวผู้เล่นอย่างนี้มันน่ารักน่าลุ้นเพียงแต่ว่าช่วยพัฒนาการ ปิดเกมให้หน่อยเถอะว่านำ 2-0 แล้วก็ควรจะชนะ 2-0 ไม่ควรจะต้องมาไล่เป็น 2-1 แล้วต้องมาตีเป็น 2-2 อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเหนื่อยมันท้อเฮ้ยมันเสียวมันหัวใจจะวายนะครับหงแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเจอเกมที่มันชิวๆบ้างอาร์เนอร์จะต้องเล่นเกมรุกเยอะหน่อยนะครับอย่าไปติดชึ่งมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับยิงให้มันจบๆไปเลย3ลูกแล้วค่อยมาผ่อนเกม อันนี้เป็นแนวคิดของแฟนๆนะแต่ว่าอาร์เนอร์เขาก็มีปรัชญาของเขาแล้วก็แนวทางการเล่นของเขาอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้เจอกันนานก็เลยพูดกันยาวแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะแล้วก็ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านแฟนๆทุกทีมด้วยนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะใกล้แล้วเดี๋ยวมาถึงเกมสุดสัปดาห์แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ว่า ทั้งรีวิว preview นะแล้วก็เกิดประเด็นอะไรสำคัญในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ถึงนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละครับผมสวัสดีลุยกันต่อนะจ๊ะแฟนๆหงแดง